สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มานอกถนนพหลโยธินช่วงบางเขนไปสะพานใหม่นะครับ ซึ่งก็เริ่มสตาร์ทกันมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปลงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตก น้ำท่วมก็ไม่ค่อยสะดวกในการเดินทางเท่าไหร่นะครับ สำคัญนะครับ ทุกทุกคลิปถ้าเข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับสตาร์ทที่บางเขนนะครับ เพื่อที่จะไปสะพานใหม่ก็ไม่ได้ระยะทางก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ข้ามสะพาน ที่จะเข้าไปแถวเสนานะครับ ก็ขึ้นสะพานก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับช่วงของการเดินทางนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็น ผ่านแยกนะครับ แยกที่จะไป งามวงวานนะครับ ถ้าเลี้ยวไป ด้าน ซ้ายมือนะครับ แต่ขวามือก็เกษตรนวมินทร์นะครับโน่นเลยไปถึงบางกะปิ กันเลยครับ หรือว่ามีนบุรีก็แล้วแต่สะดวกนะครับว่าใครจะไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นสะพาน เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการข้ามสะพานที่จะจะเลยมหาลัยเกษตรศาสตร์ไปด้วยนะครับ เพราะว่า คือในช่วงนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขามีการรับปริญญานะครับ ก็ ต้องหลบหลบหน่อยเพราะว่า รถหนาแน่น ผู้คนก็ยังหนาแน่นฮะเข้ามา แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็เลยมหาวิทยาลัยเกษตรเกษตรศาสตร์นะครับ ก็ลงมาวิ่งบนถนน พหลโยธินเหมือนเดิมนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับในส่วนของ ฝั่ง ขวามือเนี่ยก็จะเป็นเขตทหารนะครับ มีหน่วยงานทางทหารค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วก็เยอะนะครับ ส่วนฝั่งด้านด้านซ้ายมือก็ไม่ได้มี อะไรมากนะครับ ก็เป็นกิจการร้านค้ากันธรรมดานะครับ ปกติรถ ก็หนาแน่นนะครับ ช่วงนี้แต่ว่าวันนี้ไม่ติดก็ดี เป็นผลดีกับ การเดินทางนะครับ ครับ ถนนพหลโยธินช่วงนี้นะครับ อันนี้มีการฝั่งซ้ายมือกำลังเขาทำถนนนะครับ ที่จะตัดไปโน่นเลยนะแถววิภาวดีเลยนะครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับ ที่มุ่งหน้าไป สะพานใหม่เนี่ยก็ ไม่ค่อยมีสถานที่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ ให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ คือ ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมี สถานที่สำคัญนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงนะครับ ในส่วนของฝั่ง ขวามือนะครับ ก็จะ มีสำนักงานเขตนะครับ ส่วนราชการ มหาลัยศรีปทุมก็อยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของซ้ายมือก็ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ถึงเหมือนกันนะครับ อันนี้คือสถานที่สำคัญหรือว่า คือคนคุ้นหูคุ้นตานะครับ พอพอพูดถึงบางเขนนะมาถนนเส้นนี้ก็จะ เจอพวกสถานที่ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ชมบรรยากาศการเดินทาง กันต่อนะครับ สำหรับ ด้านหน้าเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็น เป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนอนุสาวรีย์หลักสี่นะครับ ซึ่งในการเดินทางก็จะ วนเป็นวงเวียนวนกันไปว่าจะไป เส้นไหนอะไรยังไงนะครับ แต่พอมาทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ เจาะเป็นอุโมงค์บ้างเป็นสะพานบ้างนะก็เลยกลายเป็น ไม่ได้เป็นวงเวียนเหมือนเดิมแล้ว ครับ ซึ่งทำให้สะดวกในการเดินทางนะครับ จะไป อย่างจะไป สะพานใหม่หรือว่าดอนเมืองนะถึงดอนเมือง ก็ลงอุโมงค์ไปเลยนะครับ อย่างจะไปทาง รามอินทราก็มีทางแยกมีทางเลี้ยวด้วย หรือจะมาทางแจ้งวัฒนะก็ข้ามสะพานไปเลย นะครับฝั่งขวามืออย่างเมื่อสักครู่นี้ก็คือวัด พระศรีมหาธาตุนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ คือ ลงสะพานลงอุโมงค์เนี่ยก็จะทะลุไปโน่นเลยนะครับ สะพานใหม่ ซึ่งข้างบนเนี่ยก็เป็นสะพานข้ามที่จะ ไป แจ้งวัฒนะกับ รามอินทรานะครับ อันนี้ขึ้นมา สู่ จะเข้าสู่ย่าน สะพานใหม่นะครับ ฝั่งขวามือก่อนถึงลงอุโมงค์ก็เป็นสำนักงานเขตบางเขนนะครับ ตรงนั้น ครับ ชมบรรยากาศการเดินทางต่อครับ อันนี้มุ่งหน้าเข้าสู่ สะพานใหม่นะครับ ซึ่ง ในย่านนี้ก็ที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็คงเป็นตลาดรุ่งเจริญนะครับ ที่คน กล่าวถึงนะครับ แล้วก็คนก็ค่อนข้างจะใช้บริการ จับจ่ายใช้สอยนะครับ คือเป็นตลาดที่มีชื่อเสียง เก่าแก่นะครับ ได้ยินมานานแล้วด้วยนะครับ ก็ เป็นที่ ในย่านนี้นะก็จะเป็นที่คน มาใช้บริการกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าที่มุ่งตรงไปเรื่อยๆขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นเขตทหารอากาศนะครับ จะเป็น หน่วยงานทางทหารอากาศกองทัพอากาศ แล้วก็โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ ในส่วนที่ถ้าตรงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ เพิ่งยังอยู่ใน ย่าน สะพานใหม่อยู่นะครับ คือถ้าหากว่า ข้ามไปสะพานนะมันมีสะพาน ข้ามตรงนั้นเนี่ยก็ สามารถไปถึง กองทัพอากาศหรือว่า สนามบินดอนเมืองเนี่ยก็ไปได้นะครับ อยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับกำลังมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยก ที่เห็นมีไฟเขียวเนี่ยไฟเขียวไฟแดงเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็น สะพานข้ามแยก ไป ถนนเทพรักษ์นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ ครับสำหรับคลิป จากบางเขนมาสะพานใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม การตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ ติชมหรือก็แนะนำมาได้นะครับ ใต้คลิปว่าจะให้มีการปรับปรุงอะไรยังไง คือบางครั้งก็ ทำอยู่คนเดียวนะครับ คิดเองเออเองก็อาจจะไม่ถูกใจหลายๆท่านนะครับ ก็ติชมใต้คลิปกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ